เนี่ยฮะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเป็นเรื่องราวของนะฮะรถแต่งซิ่งสำหรับพ่อเลี้ยงการนี่นะฮะแล้วก็คลิปนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้นะครับเป็นนะฮะหลักฐานระหว่างการจับกุมนั่นเอง
ครับ
โดยสืบนครบาลนะครับสกัดยาบ้าคาปั๊มน้ำมันบริเวณถนนสายเอเชียจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก่อนที่จะเข้ากรุงเทพแล้วก็ใช้เวลาอยู่นานกว่า 2 เดือนในการจับตาพฤติกรรมนายจิรศักดิ์หรือว่าการบุญชัยนะครับอายุ 42 ปีหรือฉายาก็คือพ่อเลี้ยงการเจ้าของอู่แต่งรถซิ่งโมดิฟายรถแข่งโดยการอำพรางยาบ้ากว่า
อืม
1,180,000 เม็ดนะครับ
ครับ
ซุกซ่อนอยู่ในลังบรรจุเครื่องปั่นไฟที่มีการแปลงสภาพแล้วก็ถอดเครื่องรวมไปถึงอุปกรณ์ในการปั่นไฟออกนะครับคงเหลือแต่เคสหุ้มบรรทุกหลังรถยนต์กระบะ โดยการลักลอบขนยาเสพติดทุกครั้งก็จะทำงานเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นโดยใช้รถที่ตนเองโมดิฟายความเร็วมาเนี่ยนะครับในการลำเลียงขนย้ายยาเสพติด
อืม
แล้วก็มีบางครั้งอย่างที่บอกไปนะครับรถยนต์ของเจ้าหน้าที่สืบนครบาลก็พังไป1คันเพราะว่าพยายามที่จะทำความเร็วสู้กับคนร้ายืแต่ว่าบางทีเครื่องมันไม่สามารถรองรับได้เพราะว่าไม่ได้มีการ
อ ม ครับคือ
modify มา
รถแต่งซิ่งในที่นี้คือเป็นรถที่เหมือนใช้ในกรณีของเวลาขับรถซิ่งที่อยู่ในสนามถูกไหมฮะประมาณนั้นเลยทีเดียวถูกไหมแต่รถตำรวจเนี่ยปกติเวลามาเนี่ยมันก็จะมีสเปคบอกอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นรถกระบะที่ใช้ในงานของการตรวจยาเสพติดเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็คือรถกระบะทั่วไปที่เป็นรถเสริมเกราะอีกด้วยนะบางคันเนี่ยพอเสริมเกราะปุ๊บรถการทำความเร็วก็จะทำให้ได้น้อยลงจากแบบ180สูงสุดเนี่ยอาจจะเหลือแค่แบบ104นี่คือเร็วสุดแล้วนะเพราะว่าด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยมันหนักมากตัวรถต่างๆเออ
ครับ นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าความเร็วที่ได้มีการ modify มาแล้วเนี่ยนะฮะสูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อืม ครับ
แหมก็หวาดเสียวแทนจริงๆนะครับสำหรับพฤติการของเขาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็คือนะฮะสืบเนื่องจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลได้มีการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายใหญ่จำนวนหลายคดีอย่างต่อเนื่องในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เลยมีการสืบสวนขยายผลอย่างต่อเนื่องนะครับจนสืบทราบว่ามีบุคคลลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือเพื่อที่จะนำมาจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฉายาก็คือพ่อเลี้ยงการนั่นเองครับซึ่งนะครับได้มีการตามยึดทรัพย์สินผู้ต้องหากว่า
ครับ อืม
10 ล้านบาทนั่นเองครับ
ครับ
ต่อมาวันที่ 11 สิงหาคมก่อนวันแม่เพียงแค่วันเดียวนี่นะครับจากการสืบสวนทราบว่าก็จะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยใช้รถยนต์กระบะมุ่งหน้าขาเข้ากรุงเทพมหานครจึงได้มีการติดตามแล้วก็สามารถนะครับให้รถยนต์คันดังกล่าวหยุดจอดได้ที่บริเวณปั๊มน้ำมันติดกับถนนสายเอเชียในพื้นที่ตำบลบางมันอำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีนี่นะครับตำรวจก็เลยนะครับได้มีการแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ขอตรวจค้นรถยนต์คันดังกล่าวก็ไปพบของกลางจำนวนดังกล่าวอย่างที่บอกนั่นเองครับ ทีนี้จากการสอบถามผู้ต้องหาให้การว่าตนเนี่ยเปิดอู่แต่งรถเพื่อที่จะ modify รถแข่งนะครับแล้วก็ในการลักลอบขนยาเสพติดทุกครั้งก็จะทำงานเพียงแค่คนเดียวโดยใช้รถที่ตนเอง
อ๋อ
modify ความเร็วมาแล้วเนี่ยนะครับนำมาใช้ในการขนลำเลียงยาเสพติดแล้วก็อำพรางด้วยการซุกซ่อนไว้ในอุปกรณ์ต่างๆอย่างที่เห็นด้านหลังกระบะนี่นะครับบรรทุกท้ายรถยนต์กระบะแล้วก็ลำเลียงนะฮะส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลภายหลังจากการถูกจับกุมพร้อมของกลางก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงนำตัวพร้อมของกลางนะครับส่งพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
เหมือนในภาพข่าวก็คือเป็นช่วงจังหวะที่จับกุมมาได้แล้วก็พ่อเลี้ยงกานเนี่ยกำลังไปชี้จุดนะฮะมันมีช่วงแวบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเหมือนพ่อเลี้ยงกานแกดีดดีดเหมือนกันเนาะน่าจะแบบอ่ะก็ขนยาเสพติดอาจจะเสพมาด้วยใช่ไหมฮะแล้วอย่างที่ทราบมาคุณผู้ชมครับที่เรามีการรายงานกันตลอดในยาเสพติดตอนนี้เนี่ยคือราคามันถูกมากนะมันเหลือเพียงแค่แบบเม็ดหนึ่ง20
อาจจะเสพมาด้วยใช่ไหมฮะ
บาท30 บาทเท่านั้นเองอะยิ่งไปอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่การผลิตใกล้ๆอะนะฮะมันยิ่งถูกลงเข้าไปอีกอะนะครับ
ครับ
อืม
เนี่ยฮะพ่อเลี้ยงกานก็คือคนที่ใส่เสื้อยืดสีดำนะ
ครับ
ฮะมันจะมีอีกคนนึงที่ทำสีผมนะฮะไม่ใช่คนนั้นนะฮะ
<laughs> อันนั้นคือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
<laughs>
สายสืบนะฮะซึ่งอาจจริงๆอาจจะต้องแบบแอบเบลอหน้าไว้หน่อย <laughs> เพราะว่า
ใช่ฮะแต่ว่าเป็นคนที่เบลอนะจะได้ไม่เข้าใจผิด
เออ
นะครับชื่นชมเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับที่สามารถจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่ขนาดนี้ได้ครับ
<laughs> ครับ